ข่าวนี้เรียกว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องคนไทยครับ เพราะว่านายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยได้ส่งข้อความโพสต์ใน X บอกว่าได้รับการยืนยันครับจากฝ่ายความมั่นคงของกระทรวงการต่างประเทศ ว่ามีคนไทยทั้งหมด สิบสอง คนได้รับการปล่อยตัวจากล็อตแรกที่มีการเจรจาเรื่องของการหยุดยิงของกลุ่มฮามาสแล้วก็อิสราเอล ตกลงว่าทางอิสราเอลเขาหยุดยิง เพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขหนึ่งก็คือการปล่อยตัวประกันครับ เพื่อแลกกับตัวประกันที่ทางอิสราเอลเขาก็ปล่อยออกมาเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นการแลกตัวประกันกัน ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยมีคนไทยถูกปล่อยออกมาด้วยทั้งหมด สิบสอง คนตามที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยได้โพสต์ข้อความใน X นะครับ โดยบอกว่าเจ้าหน้าที่ของสถานทูตเนี่ยก็เตรียมจะไปรับตัว ก็น่าจะทราบชื่อแล้วก็รายละเอียดนายกรัฐมนตรีบอกว่าติดตามต่อไป เดี๋ยววันนี้เราจะเฝ้ารอเลยครับว่า สิบสอง คนที่ถูกปล่อยตัวออกมาจะเป็นใครบ้าง อย่างไรก็ตามงานนี้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องของครอบครัวของแรงงานไทยในอิสราเอลที่ถูกจับตัวไปเนี่ยเรียกว่าขวัญหนีดีฝ่อกัน สวดมนต์ภาวนาอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนานาครับ เพื่อให้ ครอบครัวนะครับสมาชิกของเขาเนี่ยปลอดภัย และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีมากครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังไงติดตามรอนะครับว่า สิบสอง คนจะมีใครบ้าง